สวัสดีครับ ผมมันพินกับ channel feelthai ใน YouTube อยู่ร้านข้าวมันไก่นะครับ ซอยเมืองทองหนึ่งเข้ามาจาก ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ สิบสี่ นะฮะ ซอยมงโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็คนมากินกันเยอะเลยครับร้านนี้ เอกซอยเมืองทองหนึ่งนะครับ แจ้งวัฒนะ ก็กำลังชม channel feelthai ใน YouTube นะครับ F E L T H I ที่โต๊ะก็มีพริกมีขิงนะ ร้านนี้สั่งข้างหน้าไม่ได้ครับ ต้องสั่งกับคนจด ดูแล้วเป็นร้านขวัญใจตอนเช้าๆของคนเมืองทองนะครับ นี่เมืองทองหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เมืองทองธานี ซอยตรงโลตัสบิ๊กซีโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็มาแล้วครับ ต้องรอคิวหน่อย อันนี้เป็นจานกลางนะครับ ไก่เป็นไก่แบบทุบมา นี่มีน้ำซุป มีซีอิ๊วดำ มีซอส ซอสจิ้มไก่ย่าง แล้วก็ซอสนะฮะ แล้วก็มีขิงกับพริก นี่ก็ข้าวมันจะเป็นสีสไตล์นี้นะฮะ ชิมข้าวนะฮะ อืม อืม ข้าวมันแบบ แบบเต็มมันนะฮะ ไม่มีเหนียว น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มเฉพาะตัวครับ ใช้ได้ครับ อร่อยดี อืม พริก นี่ได้เนื้ออบมานะครับ ไก่เป็นสไตล์นิ่ม ซีอิ๊วดำในกินแบบดั้งเดิม เป็นซีอิ๊วดำแบบเค็ม ชิมไก่ทอดบ้างครับ อืม ไก่ทอดนี่ไม่เร็วเหมือนกัน กรอบดีครับ อืม อืม ไม่เร็วไก่ทอด อืม น้ำซุปครับ มีโรยพริกไทยด้วย สำหรับผมเนี่ยข้าวมันไก่ต้องมี ซีอิ๊วดำนะ จะหวานก็ได้จะเค็มก็ได้นะ รู้สึกว่ามันเป็น แบบดั้งเดิมจริงๆ เวลาทานก็จะทานทั้งซีอิ๊วดำแล้วก็นี่ครับ ส่วนนี้ไม่ใช่ซีอิ๊วดำครับโอเลี้ยงครับ ปกติผมจะไม่ค่อยชอบอกเท่าไหร่แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าคนชอบความกรุบกรอบก็ นี่ครับไก่ทอดนะฮะ คนยังมากันเพียบเลย อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe ครับผม สวัสดีครับ